กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมะค่าทรัพย์ทวี ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 19 หมู่ 3 ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม จากปัญหาที่เกิดขึ้น เช่นอาการหวัด คัดจมูก อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จึงได้นำภูมิปัญญาท้องถิ่นของปู่ย่าตายาย ในการรักษา ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น ช่วยให้ระบบหายใจดีขึ้น อาการเคล็ดขัดยอกตามร่างกาย ที่เรียกว่ายาตั้ง หรือลูกประคบ นอกจากนี้ยังมียาหม่องสมุนไพรที่มีส่วนผสมของมะรุมและตะไคร้หอม ลูกประคบมือ หมอนสมุนไพร เพื่อสุขภาพ อาการภูมิแพ้ไซนัส ลดความดันสูงได้ คุณแม่ทัศนีช่างยัน จึงได้ชักชวนเพื่อนบ้านมาแปรรูปสมุนไพร และจัดตั้งกลุ่มขึ้น เริ่มแรกมีสมาชิกจำนวน 12 คน ลงหุ้นคนละ 120 บาท เพื่อเป็นทุนในการดำเนินงาน แบ่งเป็นสมาชิกผู้ปลูกสมุนไพร และสมาชิกผู้แปรรูปและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในการก่อตั้งกลุ่มมีวัตถุประสงค์ เพื่อรวมกลุ่มส่งเสริมให้สมาชิกมีอาชีพเสริมจากอาชีพเดิมมีรายได้เพิ่มขึ้น นำทรัพยากรท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และสืบทอดภูมิปัญญาจากต้นพืช กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมะค่าทรัพย์ทวี ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์ 5 ดาว ประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร ในวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2562 จนปัจจุบัน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมะค่าทรัพย์ทวี ยังได้ถ่ายทอดความรู้แก่ประชาชนทั่วไป นักเรียน หรือนักศึกษาอีกด้วย